สวัสดีค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ น่องไก่ขาไก่นี่ค่ะ บะหมี่นะคะอืดเลย นี่นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ อืดๆเลยค่ะดูน้องหมาจะเห่าอีกแล้วนะคะน้องหมาเราเนี่ยก็หอมเวลาว่า อะไรขามาปุ๊บนะคะ รถไถ หมูนะคะมานะคะเขาก็จะหอมแบบนี้นะคะพอรถนะคะผ่านไปแล้วนะคะอย่างเงียบเลยดูนะคะสักพักหนึ่งนะคะ จะหอมแบบนี้นะคะรถเขาก็จะผ่านตรงนี้เงียบๆนะคะ เขาใจนี่ก็หอนอยู่นั่นนะคะไม่หยุดนะคะ รอฟังก็แปลกนะแปลกมากเลยค่ะว่าทำไมหมาก็ถึงหอน เนี่ย หมาถึงหอน ก็ยังไม่หยุดเลยไม่หยุดเลยค่ะไม่เขาไม่หยุดหรอก ไม่หยุดนะคะ ค่ะมากินกันค่ะ เขาไม่หยุดแล้วค่ะอร่อยนะคะเนี่ย รถผ่านไปแล้วกำลังจะผ่านแล้ว ทุกบ้านเลยค่ะเห่า เงียบแล้วเห็นไหมคะรถผ่านไปแล้วจะเงียบ รถเขาพยายามที่จะปิดนะคะ ไม่ให้ได้ยินตรงนี้นะคะ ร่วงเลยนะคันนี้ร่วงเลยร่วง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  ค่ะร่วงค่ะ ค่ะร่วงนะคะเอาทิ้งก่อน เขาจะหักแบบนี้ค่ะตลอดนะคะ นี่เทคนิคนะคะ มากินนะคะ บะหมี่นะคะไก่นะคะน่องไก่ นี่น่องไก่ แล้วก็ทะเลาะกันเอง แย่งกันเห่า แล้วก็มาทะเลาะกันเองค่ะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ แล้วก็เอามะระใส่ด้วย มะระใส่ เขาได้ยินเสียงรถหมูไม่ได้นะคะ หมูนึ่งนะคะเขานึ่งแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่น่องไก่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่นะคะ ค่ะก็เอาเนื้อนะคะ เนื้อไก่จากน่องนะคะน่องค่ะ นี่นะคะมากินกันได้ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ เสียงเอ็กซ์ไซส์ของน้องหมา เงียบแล้ว เหงื่อจะร้อนหน่อยนะคะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวมันร้อน รสชาติเข้มข้น เข้มข้นเลยนะเนี่ย กินแล้วก็อร่อยนะร้อนร้อนร้อน ร้อนทั้งอากาศร้อนทั้งของกิน ใส่รวมกันไปหมดนะคะทั้งปีกไก่ทั้ง เนื้อไก่น่องไก่อะไรนะคะรวมกัน อร่อยนะน่องไก่เนี่ย แซ่บแซ่บหลายๆค่ะ แซ่บหลายทุกวัน อร่อยอร่อย อร่อยมาก ก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีความสุขนะคะเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ